เรื่องตาจ่อยผู้มีวิชาอาคมกลายเป็นผีโพง ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งมีชายชราคนหนึ่งชื่อว่าตาจ่อย เขาเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของวิชาอาคม และการเล่นของหลายคนเล่าขานว่าตาจ่อยสามารถทำพิธีเรียกฝน หรือแม้แต่รักษาคนเจ็บไข้ได้ด้วยมนต์คาถา อย่างไรก็ตามวิชาเหล่านี้ไม่ได้มาฟรีๆ แต่ต้องแลกด้วยการปฏิบัติตามข้อห้ามที่เข้มงวด ตาจ่อยได้รับวิชาอาคม จากอาจารย์ผู้เฒ่าบนเขาโดยมีข้อห้ามสำคัญว่า ห้ามกินของสกปรกหรือของเหลือจากหมาแมว ห้ามเปิดเผยวิชาแก่คนที่ไม่คู่ควร ห้ามใช้วิชาเพื่อทำร้ายผู้อื่น ตาจ่อยปฏิบัติตามข้อห้ามเหล่านี้ มาเป็นเวลาหลายปีทำให้เขามีชีวิตที่สงบสุข แม้จะมีผู้คนในหมู่บ้านมาขอให้ช่วยแก้ไขปัญหามากมาย แต่ลึกๆในใจเขากลับรู้สึกกดดัน เพราะต้องคอยปฏิบัติตามข้อห้ามอย่างเคร่งครัด จุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรม วันหนึ่งตาจ่อยได้กินของเหลือที่มีคนทิ้งไว้ โดยไม่ทันสังเกตว่าเป็นของที่สกปรกและต้องห้าม เขาไม่รู้ตัวเลยว่าการกระทำนี้เป็นจุดเริ่มต้นของคำสาป วิชาที่เขาเรียนรู้เริ่มส่งผลย้อนกลับ เขารู้สึกไม่สบายร่างกายเริ่มเปลี่ยนแปลง และในที่สุดก็กลายเป็นผีโพง การกลายเป็นผีโพง ในคืนหนึ่ง หลังจากที่ตาจ่อยกลายเป็นผีโพงดวงไฟสีแดงส้มเริ่มลอยออกจากร่างของเขาคนในหมู่บ้านที่เห็นต่างหวาดกลัว หลายคนเล่าว่าเห็นดวงไฟนั้นลอยไปทั่วทุ่งนาและป่าใกล้ๆ บางคนถึงกับได้ยินเสียงคร่ำครวญเหมือนเสียงร้องของชายชราที่กำลังทุกข์ทรมาน ตำนานที่เล่าขาน หลังจากตาจ่อยกลายเป็นผีโพง ชาวบ้านพยายามหาวิธีช่วยเขา พวกเขาไปตามพระอาจารย์ผู้มีวิชาอาคมมาทำพิธีเพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณของตาจ่อย พระท่านบอกว่าคำสาปนี้ไม่สามารถแก้ได้ง่ายๆ ตราบใดที่ตาจ่อย ยังไม่สำนึกผิดและไม่ล้างบาปที่เขากระทำ ในที่สุดตาจ่อยก็ถูกทิ้ง ให้เป็นผีโพง ลอยไปลอยมาในยามค่ำคืน กลายเป็นคำเตือนให้ชาวบ้านระลึกถึงความสำคัญของการเคารพกฎเกณฑ์และข้อห้ามทางไสยศาสตร์ ผีโพงตาจ่อยออกล่าเหยื่อในเวลากลางคืนเดือนมืด ในคืนเดือนมืดของหมู่บ้านที่เงียบสงัดท่ามกลางเสียงหรีดกริ่งเรไร ไม่มีใครคาดคิดว่าดวงไฟสีแดงส้มที่ลอยเด่นอยู่กลางทุ่งนาจะเป็นตาจ่อย อดีตผู้มีวิชาอาคมผู้เฒ่าที่ครั้งหนึ่งเคยช่วยเหลือชาวบ้าน แต่บัดนี้กลับกลายเป็นผีโพงผู้หิวโหยในร่างอันน่าสยดสยอง คืนนั้นเมื่อฟ้าสลัวจนไร้แสงจันทร์ ชาวบ้านต่างพากันปิดประตูหน้าต่างไม่กล้าออกไปข้างนอก เพราะลือกันว่าผีโพงตาจ่อยจะออกล่าในคืนที่ไร้แสง เดือนมืดเป็นเวลาที่ดวงไฟของเขาลุกสว่างที่สุด และเป็นเวลาที่เขาหิวโหยที่สุด เสียงเล่าลือของชาวบ้าน คืนนี้อย่าออกไปไหนเด็ดขาดนะ ตาจ่อยผีโพงมันล่าของกินในคืนแบบนี้ ถ้าได้ยินเสียงกุกกักนอกบ้านอย่าเปิดประตูเด็ดขาด การล่าเหยื่อของผีโพง ผีโพงตาจ่อยไม่ได้ล่าเหยื่อแบบคนทั่วไป เขามองหาสิ่งที่เขาโหยหาของสกปรกและสิ่งที่ไร้ชีวิต เขาจะลอยดวงไฟไปตามซากสัตว์ที่ถูกทิ้งไว้หรือบางครั้งหากไม่พบ เขาก็จะเข้าใกล้บ้านของคนในหมู่บ้านเพื่อหาของกินที่ชาวบ้านเผลอวางทิ้งไว้ ในบางครั้งหากไม่มีอาหารให้เขากิน ผีโพงตาจ่อยจะล่ามนุษย์แทน มีคนเล่าว่าหากใครมองตรงเข้าไปในดวงไฟของผีโพงจะถูกดึงดูดจนสูญเสียจิตใจแล้วกลายเป็นเหยื่อของมัน ชาวบ้านบางคนหายตัวไปในคืนเดือนมืด โดยไร้ร่องรอย และทุกคนต่างเชื่อว่าผีโพงตาจ่อยเป็นผู้ลงมือ ลักษณะในเวลาล่า ดวงไฟของผีโพงตาจ่อยไม่ได้มีเพียงแสงสีแดงส้ม แต่มันสามารถเปลี่ยนสีและขนาดเพื่อหลอกล่อเหยื่อ บางครั้งมันแฝงตัวอยู่ในหมู่แสงหิ่งห้อย หรือทำตัวเหมือนแสงจากตะเกียงลอยลึกเข้าไปในป่า ผู้ที่โชคร้ายและเข้าใกล้ดวงไฟจะได้ยินเสียงคร่ำครวญอันแผ่วเบา คล้ายเสียงของชายชราที่กำลังทุกข์ทรมานแต่เมื่อพวกเขาเดินตามเสียงนั้นไป จะพบเพียงความมืดมิด และบางครั้งร่างของพวกเขาจะไม่ถูกพบอีกเลย เรื่องเล่าสยองในคืนเดือนมืด ในหมู่บ้านมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อน้อยที่เคยออกไปเก็บของนอกบ้านในคืนเดือนมืด แม้แม่จะเตือนแต่เขาไม่เชื่อเรื่องผีโพง คืนนั้นเองน้อยเล่าว่าเขาเห็นแสงไฟดวงหนึ่งลอยอยู่กลางทุ่งนา เขาเดินตามมันไปเพราะคิดว่าเป็นตะเกียงของคนในหมู่บ้าน แต่เมื่อเข้าไปใกล้เขาเห็นดวงไฟนั้นเปลี่ยนเป็นใบหน้าของตาจ่อยที่กำลังจ้องเขาด้วยแววตาอาฆาต โชคดีที่น้อยสามารถหนีมาได้ เพราะมีพระเครื่องห้อยคอ แต่หลังจากนั้นเขาป่วยเป็นไข้หนักอยู่หลายวันและเมื่อฟื้นขึ้นมา ก็ไม่มีใครกล้าให้เขาเล่าเรื่องนี้อีก ความเชื่อและการป้องกัน ชาวบ้านเชื่อว่าการป้องกันผีโพงตาจ่อยในคืนเดือนมืดทำได้โดย แขวนกระเทียมและน้ำมนต์ไว้หน้าบ้าน จุดธูปเทียนและสวดมนต์ก่อนนอน ห้ามออกนอกบ้านเด็ดขาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งห้ามมองตรงไปที่ดวงไฟของมัน ตอนชาวบ้านช่วยกันปราบผีโพงตาจ่อย หลังจากที่ผีโพงตาจ่อยออกอาละวาดในคืนเดือนมืดอยู่หลายครั้ง ชาวบ้านในหมู่บ้านเล็กๆต่างหวาดกลัวและเดือดร้อน จากการหายตัวไปของสัตว์เลี้ยงและคนบางคนที่ออกจากบ้านตอนกลางคืน เรื่องเล่าของดวงไฟลึกลับที่ลอยไปมาและเสียงคร่ำครวญของชายชรากลายเป็นฝันร้ายสำหรับทุกคน ในที่สุดชาวบ้านจึงตัดสินใจรวมตัวกันเพื่อหาทางกำจัดผีโพงตาจ่อยให้สิ้นซาก การวางแผน ผู้นำในการปราบครั้งนี้คือหลวงพ่อมั่นพระผู้มีวิชาอาคม และเป็นที่เคารพนับถือในหมู่บ้าน หลวงพ่อมั่นบอกชาวบ้านว่าผีโพงเป็นวิญญาณที่ยังไม่ไปสู่สุคติ เพราะถูกคำสาปจากการละเมิดข้อห้ามของอาคม การปราบผีโพงจึงต้องใช้วิชาไสยศาสตร์และการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้าน หลวงพ่อมั่นกล่าว เราจะต้องทำพิธีสะกดวิญญาณของตาจ่อยและส่งเขาไปสู่สุคติ หากปล่อยไว้นานเขาจะยิ่งมีพลังมากขึ้นและอาละวาดหนักกว่าเดิม การเตรียมการ 1. น้ำมนต์และพระเครื่อง หลวงพ่อมั่นทำน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์และแจกพระเครื่องให้กับชาวบ้านทุกคน โดยบอกว่าต้องพกติดตัวไว้เพื่อป้องกันตัวจากพลังของผีโพง 2. การล่อผีโพง ชาวบ้านวางกับดัก โดยใช้ซากสัตว์และสิ่งที่ผีโพงชอบกินไว้กลางทุ่งนาในคืนเดือนมืดเพื่อดึงดูดดวงไฟของผีโพงออกมา 3. การสะกดวิญญาณ หลวงพ่อมั่นเตรียมผ้ายันและอาคมสะกดวิญญาณที่จะใช้ในการจับดวงไฟของผีโพงและส่งดวงวิญญาณของตาจ่อยไปยังภพภูมิที่ควรไป การเผชิญหน้ากับผีโพง ในคืนเดือนมืดชาวบ้านรวมตัวกันรอบๆทุ่งนาที่วางกับดักไว้ หลวงพ่อมั่นนั่งสมาธิและสวดมนต์ส่วนชาวบ้านถือคบไฟและน้ำมนต์เตรียมพร้อม ไม่นานหลังจากนั้นดวงไฟสีแดงส้มก็ปรากฏขึ้นที่ปลายทุ่งมันลอยไปมาเหมือนกำลังดมกลิ่นซากสัตว์ที่ชาวบ้านวางไว้ บางคนเล่าว่าดวงไฟนั้นมีเสียงคร่ำครวญของตาจ่อยดังออกมาด้วย เมื่อดวงไฟเข้าใกล้หลวงพ่อมั่นเริ่มสวดบทคาถาอันทรงพลัง เสียงสวดมนต์ดังขึ้นเรื่อยๆ และดวงไฟเริ่มสั่นไหวเหมือนกำลังทรมาน ผีโพงตาจ่อยพยายามหนีแต่ชาวบ้านช่วยกันตีกลองและส่งเสียงดังเพื่อขัดขวาง พิธีสะกดวิญญาณ หลวงพ่อมั่นโยนผ้ายันที่ลงอาคมไปทางดวงไฟ และในที่สุดผ้ายันก็คลุมดวงไฟไว้ เสียงร้องโหยหวนของตาจ่อยดังขึ้นครั้งสุดท้ายก่อนจะดับวูบไป หลวงพ่อมั่นสวดมนต์ส่งวิญญาณต่อจนแน่ใจว่าคำสาปได้ถูกคลายออก หลังเหตุการณ์ รุ่งเช้าหลวงพ่อมั่นบอกชาวบ้านว่า วิญญาณของตาจ่อยได้รับการปลดปล่อยแล้ว และเขาได้สัญญากับหลวงพ่อว่าจะไม่กลับมาอาละวาดอีก ชาวบ้านต่างโล่งใจและพากันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับตาจ่อย ทุกคนเรียนรู้จากเหตุการณ์นี้ว่า วิชาความรู้ที่ทรงพลังนั้นต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบ และการละเมิดข้อห้ามย่อมมีผลตามมา บทสรุป ตำนานผีโพงตาจ่อยกลายเป็นคำเตือนที่ถูกเล่าขานในหมู่บ้าน ว่าความโลภและการล่วงละเมิดกฎของไสยศาสตร์จะนำมาซึ่งหายนะ ไม่เพียงแต่ต่อตัวผู้กระทำแต่ยังส่งผลต่อชุมชนโดยรวมด้วย